หรือจักรวาลจะเหวี่ยงเธอมา เขียนโดย นงนาท ตอนที่ 19 เรื่องของนิลพัฒน์ ตอนจบ จักรวาลของเราสองคน หลังจากวันนั้น ฉันก็พยายามทำคะแนนกับปัทมาเรื่อยมา นัดเจอกันทุกครั้งที่มีโอกาส แต่เราก็ไม่ค่อยจะมีโอกาสเจอกันมากนักหรอก เพราะฉันกำลังเริ่มต้นงานเขียนเรื่องใหม่ ในขณะที่ปัทมาเองก็มีงานจุกจิกให้ทำหลายอย่าง ทั้งต้องไลฟ์ขายของทุกวัน ทำคอนเทนต์ออนไลน์ ลงทุกช่องทางอย่างต่อเนื่อง แถมหล่อนยังรับรีวิวสินค้าให้กับแบรนด์ต่างๆอีกด้วย แม้ว่าหล่อนจะสามารถจ้างคนอื่นทำงานหลายอย่างแทนได้ อย่างเช่น การตัดต่อคลิป การส่งสินค้า การเป็นแอดมินตอบแชทลูกค้า แต่หล่อนบอกกับฉันว่า การเป็นเจ้าของกิจการส่วนตัวเล็กๆ อย่างหล่อน ถ้าไม่ลงไปดูรายละเอียดด้วยตัวเองในแต่ละส่วน ผลประกอบการก็อาจจะออกมาไม่ดีนัก ซึ่งฉันก็รู้สึกชอบใจอยู่เหมือนกัน ที่หล่อนไม่ค่อยมีเวลาว่างสักเท่าไหร่ เราสองคนจะได้ไม่ต้องเจอกันให้บ่อยมากเกินไปนัก อาจฟังดูแปลก แต่ฉันชอบการคบกันแบบนี้จริงๆ ไม่จำเป็นต้องเจอกันบ่อย แต่ทุกครั้งที่เจอกัน ขอให้เราใช้เวลาอยู่ร่วมกันอย่างมีคุณภาพมากที่สุดก็พอ หลังจากเริ่มทำความรู้จักกับปัทมาให้มากขึ้น ฉันก็ค้นพบว่า นอกจากเรื่องเซ็กแล้ว เราสองคนไม่น่าจะไปด้วยกันรอดเลย เพราะฉันกับปัทมามีนิสัยหลายอย่างที่แตกต่างกัน เริ่มต้นจากการที่ปัทมาชอบถ่ายรูปสร้างคอนเทนต์อวดแฟนคลับก่อนกินเสมอ ไม่ว่าจะเป็นอาหาร ขนม กาแฟ หรือแม้แต่ชานมไข่มุก หล่อนก็ยังต้องถ่ายรูปเก็บไว้ เผื่อได้ใช้งาน จนบางครั้งฉันแทบโมโหหิวที่ไม่ได้กินอะไรง่ายๆสักที เวลาที่ออกไปไหนมาไหนด้วยกัน ฉันไม่ชอบคุยโทรศัพท์ ยิ่งในระหว่างที่กำลังตั้งใจเขียนหนังสือ ฉันเลือกที่จะไม่รับสายของใครทั้งสิ้น ในขณะที่ปัทมาจะโทรหาฉันทุกครั้งที่มีเรื่องน่าตื่นเต้น แต่เรื่องน่าตื่นเต้นของหล่อนกับฉัน นั้นมีนิยามต่างกัน เพราะทุกครั้งที่หล่อนบอกว่ามีเรื่องตื่นเต้น ฉันไม่เห็นว่ามันจะตื่นเต้นที่ตรงไหนเลย เวลามีเรื่องไม่สบายใจเกิดขึ้น ปัทมาชอบระบายปัญหาออกมาให้ฉันฟัง แต่สำหรับฉัน การได้นั่งเงียบๆอยู่ข้างกัน ทำให้ฉันสบายใจได้มากกว่า ปัทมาชอบให้ฉันแสดงความรักด้วยคำพูด ยิ่งเวลาฉันชมว่าหล่อนเก่ง หรือหล่อนสวย นั่นดูจะทำให้หล่อนพึงพอใจได้มากเป็นพิเศษ ส่วนฉันไม่ต้องการคำพูดใดจากหล่อนทั้งนั้น แค่เวลาที่หล่อนโอบกอดหรือหอมแก้มกัน สิ่งเหล่านั้นมีความหมายกับฉันมากกว่าคำบอกรักเสียอีก ปัทมาเป็นคนมีเพื่อนเยอะ หล่อนจึงชอบออกไปแฮงเอาท์กับเพื่อนๆ ในขณะที่ฉันไม่ชอบออกไปไหน และมีเพื่อนสนิทน้อยกว่าปัทมาหลายเท่าตัว มีบางครั้งที่ปัทมาอยากพาฉันไปทำความรู้จักกับคนรอบตัวของหล่อนบ้าง ทั้งที่ฉันก็อยากจะปฏิเสธ แต่ในที่สุดฉันก็เลือกที่จะหิ้วแล็ปท็อปของตัวเองติดตัวออกไป หลังจากที่หล่อนแนะนำให้เพื่อนได้รู้จักกับฉันแล้ว ฉันก็ขอตัวไปนั่งหลบมุมเขียนหนังสืออยู่ตามลำพัง ปัทมาจะคอยส่งยิ้มมาให้ โดยไม่พยายามบังคับให้ฉันกลับเข้าวงสนทนา เพราะหล่อนรู้ดีว่าสิ่งนั้นจะทำให้ฉันอึดอัด ความเข้าใจจากหล่อนในข้อนี้เป็นสิ่งที่ฉันชอบมากที่สุด จนในบางครั้งฉันเองกลับเป็นฝ่ายที่เกรงใจ จนต้องพาตัวเองกลับเข้าไปในวงสนทนากับเพื่อนๆของหล่อน ระหว่างฉันกับปัทมายังมีอะไรอีกหลายต่อหลายอย่างที่แตกต่างกัน แต่เรามีสิ่งหนึ่งที่เหมือนกัน คือเราชอบในตัวตนของอีกฝ่าย และเข้าใจธรรมชาติของอีกคน แม้ว่าจะต้องมีการปรับตัวเข้าหากันบ้าง เพื่อให้เรายังสามารถสมานฉันท์กันอยู่ได้ แต่สิ่งนั้นก็ไม่ได้ทำให้ฉันอึดอัด เพราะฉันเข้าใจดีว่าการเปลี่ยนแปลงตัวเองบ้างเล็กน้อยนั้น จะทำให้หล่อนมีความสุขมากขึ้น มันคุ้มค่าจะตายไป ปัทมาเองก็คงรู้สึกตรงกันกับฉัน หล่อนถึงได้บอกกับฉันเสมอว่า ที่ฉันเป็นอย่างนี้แหละดีแล้ว หล่อนจะได้มีเวลาอยู่กับเพื่อนเยอะๆ ส่วนฉันเองก็รู้สึกว่าดีแล้วเช่นกัน ที่ปัทมาพยายามลากฉันออกไปไหนมาไหนบ้าง ไม่อย่างนั้นฉันอาจจะหมกตัวอยู่แต่ในห้องมากเกินไป จนกลายเป็นโรคซึมเศร้าขึ้นมาได้ในสักวัน ทัศนคติที่ตรงกันในข้อนี้จึงทำให้เราสองคนสามารถปรับตัวเข้าหากันได้ในที่สุด หลังจากที่ฉันพยายามปิดกั้นตัวเองมานาน เพราะคิดมาตลอดว่าคนโลกส่วนตัวสูงอย่างฉันไม่เหมาะที่จะมีความรัก แต่ตอนนี้ฉันเข้าใจดีแล้วว่าความรักที่ดีไม่เคยมีแบบแผน ตราบใดที่เรายังอยากมีกันและกันอยู่ในความสัมพันธ์นั้น เราทั้งคู่ก็จะพยายามหาทางใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันได้อย่างลงตัว แม้ว่าระหว่างหนทางข้างหน้าอาจจะต้องมีปัญหากันบ้าง แต่เมื่อเราเข้าใจธรรมชาติของอีกฝ่ายได้โดยที่ไม่พยายามเปลี่ยนแปลงเขาให้กลายเป็นอีกคน ไม่แม้แต่จะพยายามเปลี่ยนแปลงเรา คนทั้งคู่ก็จะสามารถร่วมมือร่วมใจกัน หาทางอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขได้ในที่สุด แต่หลังจากตามจีบปัทมามาเกือบ2 เดือน หล่อนก็ยังไม่ตอบตกลงเป็นแฟนกับฉันสักที ไม่รู้เหมือนกันว่าหล่อนรีรออะไรอยู่ ทั้งที่เมื่อช่วงสาย ฉันก็ถามย้ำกับหล่อนไปอีกรอบหนึ่งแล้วว่าเป็นแฟนกันได้หรือยัง หล่อนก็ยังคงปฏิเสธกลับมาอยู่ดี นึกแล้วก็ท้อใจชะมัด ฉันไม่เคยตามจีบใครนานเท่านี้มาก่อนนะ ปัทมา วันนี้พี่ยูชวนสมาชิกในบ้านหญิงอุ่นมารวมตัวเล่นน้ำด้วยกัน รวมถึงนิพากับคุณสาธินีที่ขับรถยนต์ป้ายแดงไปรับกี้มาจากบ้านพ่อกับแม่เมื่อเช้านี้ด้วย กี้เดินเข้าบ้านมาด้วยหน้าตาที่บานเป็นกระด้ง เพราะรถสีขาวป้ายแดงคันนั้น คุณสาธินีเป็นคนซื้อให้กี้ใช้ขับไปทำงาน หลังจากที่กี้ปฏิเสธอยู่นาน เพราะความเกรงใจ จนพี่ๆในบ้านทุกคนต้องช่วยกันยุให้กี้รับรถราคาเกือบล้านบาทคันนั้นจากคุณสาธินีเอาไว้ น้องคนเล็กของบ้านหญิงอุ่นถึงได้ยอมรับของกำนัลชิ้นใหญ่จากแฟนไฮโซ ในระหว่างที่ทุกคนกำลังพูดคุยกันเสียงดังอย่างอารมณ์ดี ต่างคนต่างเตรียมพร้อมอยู่ในชุดว่ายน้ำ เหลือเพียงฉันกับพี่ผิงที่ยังอยู่ในชุดปกติธรรมดา น้านวลก็แซวขึ้นมาเสียงดังว่า คุณปาดไม่ชวนแฟนลงเล่นน้ำด้วยกันเหรอจ๊ะ ปัดยังโสดอยู่นะคะน้านวล พูดแล้วก็ส่งยิ้มยั่วประสาทมาให้กัน พอได้ยินอย่างนั้น ฉันก็อดที่จะน้อยใจไม่ได้ เมื่อไหร่นะ ปัทมาจะยอมใจอ่อน ตอบตกลงเป็นแฟนกับฉันเสียที ทั้งที่เราก็เข้ากันได้ดี โดยที่ไม่มีปัญหาอะไร ฉันรู้สึกเซ็งนิดหน่อย จึงเดินหงอยๆ ไปปรึกษาเยล ที่กำลังนั่งเล่นมือถืออยู่ริมสระว่ายน้ำตามลำพัง เยลกำลังนั่งก้มหน้าก้มตาดูบางอย่างในมือถือ ฉันได้แต่นึกสงสัยว่าทำไมเพลงที่เยลเปิดฟังมันถึงได้มีแต่ท่อนฮุกสั้นๆวนซ้ำไปซ้ำมาอยู่หลายรอบเลยแกล้งพูดแซวออกไปว่า แกดูคลิปโป๊เหรอเยล ไม่ใช่ เป็นครั้งแรกที่เยลแสดงความเขินอายออกมาให้เห็น จนฉันอยากจะรู้ขึ้นมาจริงๆแล้วล่ะว่าเยลกำลังดูคลิปอะไรอยู่กันแน่ ส่องสาว ฉันถามออกไปพยายามเดาใจเพื่อนร่วมบ้าน เยลไม่ตอบแต่กลับยื่นมือถือส่งมาให้ ในหน้าแอปพลิเคชันยอดฮิตปรากฏคลิปของหญิงสาวหน้าตาดีอายุราว 35-40 แต่งตัวอยู่ในชุดสวยหรู กิริยาท่าทางอย่างกับคุณหญิงผู้สูงศักดิ์ กำลังเล่นอยู่กับน้องหมาภายในบ้านที่ดูหรูหราจนสามารถเรียกได้ว่าเป็นคฤหาสน์ สวยดีนี่ชอบเหรอทำไมไม่ทักไปคุยล่ะงานถนัดของแกไม่ใช่เหรอ เขามีผัวแล้ว เยลโพล่งออกมาแล้วหันหน้ามาถามฉันว่า ไงจะมาปรึกษาฉันเรื่องปัดเหรอ ฉันพยักหน้าตอบรับไปอย่างเซ็งๆ เยลแสดงความคิดเห็นออกมาว่า บางทีปัทมาอาจกลัวที่จะเสียฉันไป เมื่อสถานะของเราเปลี่ยนแปลงสิ่งที่ดูเหมือนจะไปด้วยกันได้ดีในตอนนี้ บางทีถ้าคบกันเป็นแฟนขึ้นมาจริงมันก็อาจจะเปลี่ยนไปมากเลยก็ได้ ลงมาเล่นน้ำสักทีสิเยล ปัทมาตะโกนเรียกเสียงดัง ว่ายน้ำตรงมาที่ฉันกับเยลนั่งคุยกันอยู่ แต่ไม่ได้เอ่ยปากชวนฉันลงเล่นน้ำด้วย นอกจากส่งสายตาหวานเยิ้มมาให้กัน ก่อนจะว่ายน้ำกลับไปยังกลุ่มเพื่อนตามเดิม ฉันรู้สึกดีที่ปัทมาทำอย่างนี้ รู้สึกดีที่หล่อนไม่พยายามฝืนใจกัน ด้วยการบังคับให้ฉันลงไปเล่นน้ำกับหล่อน รู้สึกพึงพอใจมากกว่าที่ได้นั่งอ่านหนังสืออยู่ตรงขอบสระว่ายน้ำซึ่งมีปัทมากำลังเล่นน้ำอยู่อย่างสนุกสนานกับเพื่อนๆ หลังจากเล่นน้ำเสร็จทุกคนก็แยกย้ายกันไปเปลี่ยนชุดเพื่อที่จะมารวมตัวทานอาหารเย็นร่วมกัน วันนี้คุณสาธินีอาสาเป็นเจ้าภาพสั่งอาหารมาเลี้ยงพวกเรา10 กว่าเมนูเพื่อฉลองรถใหม่ป้ายแดงให้กับแฟนของเธอ พวกเราอยู่รวมตัวกันจนดึก แล้วต่างฝ่ายต่างก็แยกย้ายกันไปพักผ่อน นิพาหอบเสื้อผ้ามานอนค้างกับปัน ส่วนคุณสาธินีเองก็นอนค้างกับกี้ เหลือเพียงปัทมาที่ตั้งใจจะขับรถกลับคอนโดมิเนียมของหล่อนตอนกลางดึก
ดึกแล้ว ปัดก็ค้างที่นี่ด้วยสิ
ฉันพยายามพูดจาอ่อนหวานที่สุดในชีวิต เพื่อรั้งให้หล่อนอยู่ค้างคืนที่บ้านหญิงอุ่น
ไหนว่าเราจะไม่มีอะไรกันจนกว่านินจะจีบปัดสำเร็จไงคะ
หล่อนถามด้วยสายตาอย่างมีเลศนัย
เปล่า
ฉันรีบปฏิเสธ เพราะไม่อยากให้หล่อนเข้าใจผิด ฉันแค่รู้สึกเป็นห่วงหล่อนเท่านั้น ไม่ได้คิดจะผิดข้อตกลงที่ทำไว้ต่อกันเลย
นินเป็นห่วงปัดต่างหาก ไม่อยากให้ขับรถกลับคนเดียวตอนดึก แต่ถ้าปัดไม่อยากค้าง นินขับรถไปส่งปัดที่คอนโดก็ได้
ปัทมาส่งสายตาเจ้าเล่ห์มาให้ ดูเหมือนหล่อนจะไม่เชื่อในสิ่งที่ฉันพูด แล้วหล่อนก็เสนอความคิดสุดแสนไม่เข้าท่าออกมา
ค้างก็ได้ แต่ปัดไปนอนห้องเยลดีกว่า เฮ้ย ไม่ได้ดิ
ฉันรีบร้องห้าม จะปล่อยให้หล่อนไปนอนค้างห้องคนอื่นได้อย่างไร เกรงใจเยลเปล่าๆ ฉันจึงเป็นฝ่ายเสนอตัวไปนอนที่ห้องของเยลแทน ทั้งที่การไปนอนค้างห้องคนอื่นเป็นเรื่องยากสำหรับฉัน
ถ้าปัดไม่ไว้ใจนิน นินไปนอนห้องเยลเองก็ได้ ปัดนอนห้องนินนี่แหละ จะได้ไม่ต้องขับรถกลับคนเดียวตอนดึก นินเป็นห่วง
ปัทมาส่งสายตาหวานซึ้งมาให้ แล้วถามฉันขึ้นว่า
ไม่รบกวนนินเกินไปหรอคะ
หล่อนคงรู้ดีว่าฉันไม่ชอบนอนค้างกับใคร
ไม่หรอก ยังไงก็ดีกว่าให้ปัดขับรถกลับบ้านไปตอนนี้ ขอบคุณนะคะ
หล่อนตอบกลับมาเสียงอ่อนเสียงหวาน ได้ยินอย่างนั้นแล้ว ฉันก็รู้สึกชื่นใจจนบอกไม่ถูก
ตามสบายเลยนะ อยากใช้อะไรก็ใช้ได้เลย นินไปห้องเยลก่อนก็แล้วกัน
ปัทมายกยิ้มขึ้นอย่างพึงพอใจ หล่อนอาจจะรู้สึกดีที่ฉันเปิดพื้นที่ส่วนตัวอันหวงแหนให้หล่อนใช้งานได้อย่างเต็มที่ หลังจากออกปากให้หล่อนใช้ห้องนอนของฉันได้ตามอำเภอใจแล้ว ฉันก็เดินไปหาเยลที่ห้อง ปัทมาจะได้อาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้า ทำธุระส่วนตัวได้อย่างอิสระ แต่ก่อนที่ฉันจะล้มตัวลงนอนบนที่นอนของเยล ฉันเพิ่งรู้ว่าภายในห้องของเยลมีหมอนแค่เพียงใบเดียว ฉันจึงจำเป็นต้องกลับไปที่ห้องของตัวเองเพื่อหยิบหมอนอิงสีเทาที่วางอยู่ตรงอาร์มแชร์สีขาวของฉันมาใช้งาน ปัทมาเปิดประตูออกมาหากัน หล่อนอยู่ในชุดเสื้อเชิ้ตสีขาวตัวโคร่งของฉัน โดยปราศจากชุดชั้นในแม้แต่ชิ้นเดียว เชิ้ตสีขาวตัวนั้นตัดเย็บจากเนื้อผ้าบางเบาจนมองเห็นอะไรต่อมิอะไรที่ซ่อนอยู่ภายในเสื้อเชิ้ตตัวนั้นได้อย่างชัดเจน ฉันเผลอส่งสายตาจ้องมองไปยังอวัยวะของปัทมาที่ฉันชอบอย่างลืมตัว หล่อนส่งสายตากลุ้มกลิ่มมาให้ แล้วถามว่าฉันต้องการอะไร ก่อนจะเปิดทางให้ฉันเดินเข้ามาหยิบหมอนอิงด้วยตัวเอง
อันที่จริงนินนอนกับปัดในห้องนี้ก็ได้นะคะ
อยู่ดีๆ ปัทมาก็เกิดเปลี่ยนใจขึ้นมา ฉันกลืนน้ำลายลงคอไปอึกใหญ่ ก่อนจะถามหล่อนให้แน่ใจว่า
นินนอนกับปัดได้เหรอ
หล่อนให้คำตอบด้วยการปิดประตูห้องพร้อมกดล็อก ก่อนจะเดินไปล้มตัวลงนอน ขยับตัวเข้าไปชิดผนัง เพื่อเว้นที่ว่างไว้สำหรับฉันอีกหนึ่งคน ฉันล้มตัวลงนอนตามหล่อนไป พยายามตะแคงหันหน้าไปอีกทาง เพื่อหักห้ามใจตัวเอง
ฝันดีนะปัด
ฉันเอ่ยออกมาก่อนจะเอื้อมมือไปปิดสวิตช์ไฟ ภายในห้องนอนของฉันมืดลง แต่ก็ยังพอมีแสงจากโคมไฟภายนอกเล็ดลอดเข้ามา ใจของฉันเต้นตึกตัก อยากจะหันไปกอดปัทมาอยู่ใจจะขาด หลายวันเหลือเกินแล้วที่เราสองคนไม่ได้ทำกิจกรรมอย่างนั้นด้วยกันเลย ในระหว่างที่ฉันกำลังหักห้ามใจ ปัทมาก็เป็นฝ่ายโอบกอดกันมาจากทางด้านหลัง หล่อนเบียดหน้าอกเข้ามาใกล้ กระซิบอย่างแผ่วเบาออกมาว่า
นิน หลับแล้วเหรอ
ฉันหันหลังกลับไป เจอสายตาลูกแมวขี้อ้อน และรูปร่างอรชรของหล่อน ใจของฉันวูบไหวมากกว่าครั้งไหนๆที่เราเคยอยู่ใกล้ชิดกัน ปัทมาเป็นฝ่ายส่งจูบมาให้ฉันก่อน ฉันรีบตอบรับจูบนั้นอย่างโหยหา หล่อนผละริมฝีปากตัวเองออก แล้วถามฉันขึ้นมาอีกว่า
นินไม่อึดอัดแล้วเหรอคะ ที่มีปัดเข้ามาวุ่นวายในโลกส่วนตัวของนิน ไม่ค่ะ
ฉันจูบอย่างแผ่วเบาลงไปที่หน้าผากมนของหล่อน
ถ้าเป็นปัด นินเต็มใจ
หล่อนยิ้มกว้าง หอมแก้มฉันฟอดใหญ่ ส่งสายตาหวานซึ้งมาให้กัน แล้วถามฉันขึ้นอีกว่า
เป็นแฟนกับปัดได้ไหมคะนิน
ฉันแปลกใจที่ได้ยินอย่างนั้น เกือบ2 เดือนที่ผ่านมา ฉันเที่ยวถามหล่อนตั้งหลายรอบ ว่าหล่อนจะยอมเป็นแฟนกับฉันได้หรือยัง หล่อนก็ตอบปฏิเสธมาตลอด แล้วอยู่ดีๆ วันนี้หล่อนก็มาขอฉันเป็นแฟน ฉันดึงหล่อนเข้ามากอด แล้วถามหล่อนออกไปด้วยความสงสัยเต็มที
นินจีบปัดมาตั้งนาน ทำไมปัดถึงเพิ่งจะอยากเป็นแฟนกับนินตอนนี้ล่ะคะ นานเหรอคะ แค่เดือนกว่าๆเอง ปัดแอบเล็งนินมาก่อนตั้งนาน ปัดก็ควรจะเป็นคนขอนินเป็นแฟนก่อนไม่ใช่เหรอคะ
ฉันเลิกคิ้วสงสัย ทำไมปัทมาถึงพูดออกมาอย่างนั้น หล่อนจึงอธิบายให้ฉันฟังว่า อันที่จริงหล่อนอยากจีบฉัน ก่อนที่ฉันจะอยากจีบหล่อนเสียอีก หล่อนรู้สึกถูกใจฉันมาก ตั้งแต่ตอนที่หล่อนยังอยู่ที่บ้านหญิงอุ่น แต่เพราะเราสองคนเริ่มต้นความสัมพันธ์กันแบบคู่กัด แถมฉันยังชอบทำเป็นวางมาดขรึม ชอบแสดงออกว่าไม่อยากมีแฟน ชอบทำเป็นห่วงเนื้อห่วงตัว ห่วงพื้นที่โลกส่วนตัว จนหล่อนไม่กล้าเข้าใกล้ วันที่เรามีอะไรกันครั้งแรก หล่อนยิ่งรู้สึกดีกับฉันมากขึ้นไปอีก วันนั้นหล่อนตั้งใจเอาไว้ว่า ตอนตื่นขึ้นมา หล่อนจะลองขอคบกับฉันดู แต่ฉันกลับหายตัว หายหัวไปอย่างไร้ร่องรอย แถมยังไม่ยอมติดต่อหล่อนอีกต่างหาก ทำให้หล่อนเกิดความหมั่นไส้ แต่ก็อดใจไว้ไม่ได้ จนต้องตามมาหาฉันถึงที่บ้านหญิงอุ่น เป็นฉันมาตลอดที่หล่อนอยากได้เป็นแฟน ถึงแม้หล่อนจะรู้ดีว่านิสัยของเราสองคนต่างกันลิบลับ แต่หล่อนก็มั่นใจว่าวุฒิภาวะและความเข้าใจในชีวิตของหล่อน ซึ่งมีมากกว่าคนวัยเดียวกัน จะสามารถทำให้เราสองคนไปด้วยกันรอด
ก่อนหน้านี้ปัดไม่มั่นใจเลยค่ะ ว่าการที่นินมาขอคบกัน เป็นเพราะนินชอบปัดจริงๆ หรือเพราะเรื่องเซ็กส์
หล่อนพูดไปก็ใช้นิ้วเรียวเสยกลุ่มผมหนานุ่มของฉันไปด้วย
แต่พอวันนี้นินยอมไปนอนกับเยลเพื่อปัด ปัดก็เลยมั่นใจว่านินชอบปัดที่ตัวตนของปัดจริง
พูดจบหล่อนก็หอมแก้มฉันมาอีกฟอด เมื่อได้ฟังอย่างนั้นฉันก็ยิ่งอยากเป็นแฟนกับหล่อนมากขึ้นไปอีก ฉันยิ้มกว้าง ยิ้มอย่างที่หล่อนเคยชมว่าน่ารัก แล้วจูบอย่างอ่อนโยนไปที่ริมฝีปากสีกุหลาบของหล่อน
นินรักปัดนะ
ฉันไม่รู้จะพูดอะไรให้มากไปกว่านี้ได้อีกแล้ว คำว่ารักที่มีให้ปัทมา น่าจะอธิบายความรู้สึกของฉันที่มีต่อหล่อนได้ทั้งหมด ฉันจึงไม่พูดอะไร นอกจากค่อยๆ พรมจูบลงไปที่ใบหน้าของหล่อน เริ่มต้นด้วยเปลือกตาข้างซ้าย เปลือกตาข้างขวา จมูก แก้มนุ่มทั้งสองข้าง และริมฝีปากอันนุ่มชื้นของหล่อน จูบแผ่วเบาที่ฉันมีให้ เต็มไปด้วยความรู้สึกห่วงหาอาทร ฉันรู้ดีว่าปัทมารับรู้ถึงมันได้ ว่าจูบครั้งนี้จากฉันไม่เหมือนจูบทุกครั้งที่ผ่านมา
ปัดก็รักนินนะคะ เราเป็นแฟนกันนะ
ฉันยิ้มกว้าง พยักหน้ารับอย่างเต็มใจ ปัทมากอดฉันไว้แน่น ก่อนที่ฉันจะผละตัวของหล่อนออกเบาๆ เพื่อปลดกระดุมเสื้อเชิ้ตสีขาว เนื้อผ้าบางเบาของฉันออกไปจากตัวของหล่อน ฉันค่อยๆถ่ายทอดความรู้สึกที่มีต่อหล่อน ผ่านไปทางปลายลิ้น ส่งไปยังร่างกายทุกสัดส่วนของปัทมา สัมผัสจากฉันในค่ำคืนนี้ มีความรู้สึกมากมายปะปนอยู่ กิจกรรมของเราจึงมีค่ามากเกินกว่าคำว่าเซ็ก
อืม นิน ตรงนั้นของปัด คิดถึงจูบของนินมากที่สุด
เสียงครวญครางและคำพูดจายั่วยวนจากหล่อน ยังคงทำให้ฉันใจสั่นได้อยู่เสมอ ฉันนอนกอดหล่อนจนเผลอหลับไป รู้สึกดีที่ได้ตื่นขึ้นมาในตอนเช้า แล้วมีปัทมานอนกอดก่ายอยู่ข้างกายกัน ปัทมายังคงหลับตาพริ้ม ฉันไม่กล้าขยับตัวให้มากนัก เพราะยังอยากจะเฝ้ามองหล่อนอยู่ในอ้อมกอดแบบนี้ไปก่อน
ตื่นแล้วทำไมไม่เรียกปัดล่ะคะ
หล่อนส่งยิ้มหวานมาให้กันทันทีที่ลืมตา ฉันยังคงจ้องมองหล่อนอยู่อย่างนั้น จนหล่อนกลายเป็นฝ่ายเขินอาย
นินน่ะอย่ามองกันขนาดนี้สิคะ ปัดเขินนะ
ฉันอมยิ้มอย่างมีความสุข นึกไม่ถึงเหมือนกันว่าการได้ตื่นลืมตาขึ้นมาพร้อมกับหล่อนแบบนี้ จะทำให้ฉันมีความสุขมากเหลือเกิน
นินลงไปข้างล่างก่อนนะ ถ้าปัดยังไม่อยากตื่น ก็ยังไม่ต้องรีบลงมาก็ได้ ค่ะ
เมื่อบอกกับหล่อนอย่างนั้นแล้ว ฉันก็หอบหิ้วเอาแล็ปท็อปตัวเก่ง ลงมานั่งทำงานอยู่ที่ห้องทำงานส่วนรวม ซึ่งเป็นสถานที่ที่เราสองคนเคยตีกันเพื่อแย่งชิงพื้นที่ทำงานกันมาก่อน ผ่านไปไม่นาน ปัทมาก็เดินตามลงมา หล่อนไม่ได้จะตามมาแกล้งยั่วประสาทฉันเหมือนเมื่อก่อน แต่หล่อนแค่ตั้งใจชงกาแฟดำมาให้กัน ฉันส่งยิ้มไปให้ ยื่นมือไปรับกาแฟร้อนแก้วนั้นไว้ แล้วดึงปัทมาให้ลงมานั่งข้างกัน
ไม่กลัวเสียสมาธิเหรอคะ ที่มีปัดนั่งอยู่ด้วย ก็คงเสียสมาธินิดหน่อย แต่พอดีว่าตอนนี้นินกำลังเขียนหนังสือเล่มใหม่ที่มีชื่อว่า ความวุ่นวายที่ฉันหลงรัก นินก็เลยอยากให้มีปัดนั่งอยู่ด้วย
หล่อนยิ้มกว้างออกมาอย่างพึงพอใจ จูบแผ่วเบาลงมาที่ริมฝีปากของฉัน เอียงคอซบไหล่กัน ในขณะที่ฉันยกกาแฟดำที่แฟนของฉันชงมาให้ดื่ม ฉันมองออกไปที่ผิวน้ำ เริ่มมีประกายระยิบระยับจากแสงแดดอ่อนๆที่ส่องกระทบ นึกขอบคุณความบังเอิญหลายอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิต เริ่มตั้งแต่ความบังเอิญที่ทำให้ฉันได้มาอยู่ที่บ้านหญิงอุ่น ความบังเอิญที่ทำให้ปัทมาได้เคยมาอยู่ที่นี่ด้วยเหมือนกัน ความบังเอิญที่ทำให้วันนั้นฉันเจอกับปัทมาที่ผับ และความบังเอิญอะไรต่อมิอะไรอีกหลายอย่างที่ทำให้เราสองคนเป็นแฟนกัน แต่ต่อจากนี้ไปฉันจะตั้งใจสร้างความสัมพันธ์กับปัทมาอย่างไม่บังเอิญ ฉันรู้ดีว่าเราสองคนยังคงต้องช่วยกันประคับประคองความสัมพันธ์ ในเมื่อจักรวาลส่งเรามาให้เจอกันแล้ว ที่เหลือเราก็ต้องช่วยกันทำให้ดีที่สุด แต่ไม่ว่าความสัมพันธ์ของฉันกับปัทมาจะไปต่อได้ถึงไหน มันก็ไม่สำคัญเท่ากับตอนนี้ ตอนที่เรามีกัน ปัทมาคือความวุ่นวายในชีวิตของฉัน แต่ฉันก็เต็มใจรับมือกับมันด้วยความยินดี ขอแค่ให้มีปัทมานั่งข้างกันอยู่อย่างนี้ ต่อให้ต้องวุ่นวายมากกว่านี้ ฉันก็เต็มใจ